โอ้ เนี่ยต้นทุเรียนอ่ะ เขียวสดมากเลยอ่ะ เจอทานนะ เชิญ ผลของการไม่แล้วมันกลับมาลำบาก สูงสุดที่จะเป็น ฝนตกมาพอดีน้ำก็แดง ไอน้ำอ่ะเพราะฝนตก
แล้วเจอกันใหม่
เราก็จะไม่รบกวนธรรมชาติ แต่ถ้ารบกวนก็จะทำให้น้อยที่สุด ซึ่งการเดินไปของเราก็จะเดินไปอย่างเงียบๆ แล้วก็ไม่หักล้างถางพงอะไร ก็พยายามรักษาธรรมชาติให้ดีที่สุด ทริปนี้เรา จะไปลุยกันที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาเขียวเขาชมพู่จังหวัดชลบุรี จะขึ้นกันไปที่ยอดหินโหม่ง ซึ่งเป็นจุดที่สูงที่สุดของเทือกเขา แถบเขาเขียวเขาชมพู่ที่เขาว่ามี ลานหินมีอะไรข้างบนที่เรื่องเล่าหลายอย่างเราจะไปพิสูจน์กันดูว่าข้างบนมันจะเป็นยังไงต้องไปดูกัน สวัสดีครับทริปนี้ ผมจะพาไปเดินป่าที่จังหวัดชลบุรีกันนะครับ ไปตามหายอดหินโหม่งกัน แต่ต้องเกริ่นไว้ก่อนนะครับว่า ยอดหินโหม่ง ตามข้อมูลที่ผมหามา จะเป็นที่ราบทุ่งหญ้า ที่มีก้อนหินก้อนใหญ่อยู่ที่ยอดบนสุดของเทือกเขาเขียว และมีเรื่องเล่าต่างๆนานา ดูจากในแผนที่แล้ว ผมก็จะขึ้นยอดบนสุด ทางหน่วยพิทักษ์ป่าอ่างช้างน้ำ โดยเดินตามเส้นทางเที่ยวชมน้ำตกไปจนสุดทาง หลังจากนั้นก็ตัดขึ้นยอดเขาไปค้นหายอดหินโหม่งกัน ด้วยข้อมูลอันน้อยนิด และการไม่รู้พิกัดที่ตั้งที่แน่ชัด ทำให้ทริปนี้มีความท้าทายเพิ่มมากขึ้น ยังไงลองติดตามชมกันนะครับ ว่าเราจะหายอดหินโหม่งเจอไหม จากเขตเราก็เดินตามเส้นทางศึกษาน้ำตกมาเรื่อยๆ ก็จะเป็นเส้นทางที่นักท่องเที่ยวใช้เดินกันไปเที่ยวน้ำตก สัญลักษณ์ว่าอ่างไทรงามเนี่ย เป็นอ่างที่3ของในบรรดา6อ่างของน้ำตกอ่างช้างน้ำ ซึ่งในบรรดา6อ่างเนี่ยเราไม่รู้ว่าจะเจอทุกอ่างไหมเพราะว่าเราจะมุ่งหน้าเดินไปแล้วก็จะแวะไปตามอ่างใหญ่ๆเพื่อพักเท่านั้นเอง แล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีข้อมูลอะไรเลย
ก็จะรู้เลยว่า
สุดใช่ไหม
แต่ว่าเราดูตามทาง
ทางมันก็เหมือนกับว่าจะเป็นทางเดินต่อไปที่แยกขึ้นเขาไปเรื่อยๆซึ่งเราจะมุ่งหน้าไปทางนี้เพราะมันไม่มีเส้นทางแล้ว หวังว่าถ้านี่คืออ่างชยะอ่างสุดท้าย คราวนี้ต่อไปเราก็จะเริ่มตัดออกห่างจากน้ำแล้ว และเราจะขึ้นสันเขาไปหายอดหินโหม่งกันแล้ว เพราะฉะนั้นยังไงเราก็ต้องไปตามทางดูก่อนให้ถึงที่สุด ตอนนี้เส้นทางมันก็แทบจะไม่เป็นเส้นทางแล้วครับเราต้องหาทางโล่งๆมุดกันเดินกันเข้าไปแล้วก็พยายามจะไม่ตัดอะไรถ้าไม่จำเป็นเพื่อที่จะมุ่งไปตามทิศทางที่เราต้องการเพราะมามัวหาทางอยู่มันทางไม่ชัดเสียเวลา เจ้าเอ็มไปเห็นเต่า แต่รู้สึกจะกลัวเราก็ไม่อยากรบกวนเดี๋ยวเราก็จะอ้อมออกไปอีกทางแล้ว แล้วก็เราพบเห็นร่องรอยเท้าของเก้งหรือกวางก็ไม่รู้ที่กดลงไปบนพื้นหรือหมูป่าก็ไม่รู้ ก็ยังมีให้เห็นตลอดทางที่เราเดินขึ้นมา เห็นแล้วก็แสดงให้เห็นว่ามันอุดมสมบูรณ์ดี เราก็จะไม่รบกวนธรรมชาติ แต่ถ้ารบกวนก็จะทำให้น้อยที่สุดซึ่งการเดินไปของเราก็จะ เดินไปอย่างเงียบๆแล้วก็ไม่หักล้างถางพงอะไร ก็พยายามรักษาธรรมชาติให้ดีที่สุด อะไรอ่ะ
รากไม้
อันนี้เป็นภูพรของต้นอะไรก็ไม่รู้ครับ ก็คือเป็นรากของเขาแหละ ที่เรียกว่าภูพร เราก็เพิ่งจะได้มากินข้าวกลางวันกันตรงที่เราเจอน้ำ แล้วก็ตวงน้ำไปทุกขวดเลย ทั้งหมด6ขวด เหมือนต้นทุเรียนอ่ะ จากที่เราได้ยินเจ้าหน้าที่ก็พูดมาว่าแต่ก่อนชาวบ้านเขาอยู่บริเวณนี้เขาขึ้นมาปลูกไว้แล้วก็ประกาศเป็นเขตเขาก็อพยพลงไป แต่ก่อนชาวบ้านเขามาปลูกไว้อะเป็นเวลาตั้งกี่ปีต่อกี่ปีแล้วต้นถึงอลังการมากๆเลยดูลำต้น โอ้ เนี่ยต้นทุเรียนอ่ะที่ดูดิโอ้ ทุเรียน โบราณ แต่หลังจากนี้แล้วเราจะเดินขึ้นไปสันเขาตรงไหนเราก็ยังไม่รู้นะมัวแต่ชื่นชมกับสวนทุเรียนอยู่เนี่ย ตอนนี้ก็ขึ้นเนินชันกันมา มีน้ำแบกอยู่หลังคนละ3ขวด โอ้โหมันบั่นทอนแรงมากเลยเราก็ไม่ใช่นักเดินป่าอะไรมืออาชีพอะไร <laughs> ก็เดินกันเตาะแตะเตาะแตะ หวายกะ พวกต้นละกำป่าเยอะจริงๆ ต้องมุดต้องคานเหนียวลังกันเยอะเลย ก็ยังไปไม่ถึงไหนกันเลย หวังว่าเราจะไปถึงสันเขาให้ได้แล้วก็ไปหายอดหินโหม่งให้ได้ภายในวันนี้ อ่ะลองดู เหนื่อยกันมากเลยครับ เพราะว่าป่ามันรกอ่ะ มัน มีแต่หวายทั้งนั้นเลย 6 โมงตรงแล้ว เราตัดสินใจที่ จะตั้งแคมป์กันที่ระหว่างทาง เพราะเรายังเดินขึ้นไม่ถึงสันเขา รกมาก ทำให้เราเดินไปได้อย่างนิดเดียว คือชั่วโมงนึงอ่ะเราเดินได้นิดเดียวเลย ส่วนน้ำเราก็มีอยู่6 ขวด เรากินระหว่างทางไปแล้ว1 ขวด เราก็เหลืออยู่5 ขวด 5 ขวดนี้เราก็จะจัดสรรปันส่วนให้ดี เพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องเผื่อในการเดินกลับลงไปด้วย ซึ่งเรากลับอีกฝั่งหนึ่งเราไม่รู้ว่าจะมีน้ำตรงไหนบ้างเลย เราก็ เลยต้องเผื่อให้ดี วางแผนให้ดี แต่ยังไงวันนี้เรา
ตรงนี้
นอนตรงนี้ แต่ก็ไม่ได้อาบน้ำอยู่แล้ว
ตามันโคตรดีเลยผม แบบเดียวนะ
เรามีอะไรดูเนี่ย <laughs> เรามีชิงร้อยชิงล้าน
พี่มัม
พี่หม่ำให้ดูด้วย เพราะว่าบนนี้สัญญาณโทรศัพท์เต็ม เรายังเห็นหมูป่าวิ่งหันหลังให้แพล้วๆไปเลย ปรากฏว่าเราได้มาดูหม่ำกันซะอย่างนั้น แสดงให้เห็นว่าป่ากับคนมันใกล้กันมากนะ ใกล้กันมาก สัญญาณโทรศัพท์มีอะไรมี แต่ก็มีสัตว์ป่ามีป่ารกชัดให้อยู่ใกล้ๆ กันเนาะ
กระป๋องปุ้มปุ้ย น้ำปลา แล้วก็
ปลาแดดเดียว
ปลาแดดเดียวไข่เค็ม สุดยอด
ทำด้วย ปลาย่าง แดดเดียว เบา ตอนนี้ก็เป็นเวลา 9:45 นาทีแล้ว ถือว่าสายมากเลยกว่าเราจะออกเดินทางเพราะตั้งเป้าหมายไว้ว่าวันนี้เราจะออกเดินทางเร็วๆหน่อยที่ไหนได้มัวแต่นั่งคุยมัวแต่นั่งชื่นชมกับธรรมชาติรอบตัวอยู่ก็นู่นแล้วเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะเริ่มตัดขึ้นไปสันเขาไปหายอดหินโหม่งให้ได้ ไปทางไหนแล้วเนี่ย 11 โมงกว่าแล้วเราก็ยังมักงุมมะงาหลากันอยู่บริเวณสันเขาเนี่ย เพื่อที่จะมุ่งไปหายอดสูงสุดกันก็ยังยากเลยทางไม่ได้มีอะไรที่เดินง่ายเลยต้องฟันกันไปตลอด แต่เดี๋ยวเราจะเดินไปให้ถึงช่วงเที่ยงช่วงบ่ายก่อนแล้วจะตัดสินใจว่าจะตัดลงไปออกหาความเจริญตอนไหน เจอไม่เจอก็ช่างละ ตอนนี้เราอยู่ที่ระดับความสูงที่ 793 ซึ่งก็จะเป็นเกือบ สันเขาสูงสุดของเทือกเขา เขาเขียวเขาชมพู่นี่แหละ 793 เมตรจากระดับน้ำทะเลเพราะฉะนั้นสันตรงนี้ถ้าเราเดินหายอดหินโหม่งมันก็น่าจะอยู่บนสันที่จุดสูงสุดนี้ก็มีโอกาสจะเจอแต่ก็อย่างว่าแหละถ้าไม่มีวี่แววอะไรเลยนิดเดียวเราก็ไม่สนใจแล้วเราก็จะต้องตัดเดินลงแล้วแต่ขอให้ได้ลองเดินดูดีกว่า แล้วตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าจะไปหายอดหินโหม่งเจอไหม เพราะในข้อมูลที่เราหามาก็คือว่ามันเป็นจุด สูงสุดหรือเกือบจะสูงสุดของ ยอดเขาอ่ะจุดที่เป็นหินโหม่งอ่ะ มีไหม ตอนนี้ เราก็มาตัดสินใจกันแล้วว่า ยุติการ หาไว้เท่านี้ เพราะงั้นเราก็ตัดสินใจจะเดี๋ยวกลับลงไปโดยการตัดลงไปทางฟากเขาเขียวเนี่ยแหละ ที่มันเป็นร่องระหว่างเขาเขียวเขาชมพู่จะมีช่วงนั้นจะมีชุมชนอยู่แถววัดป่า อัมพวันอะไรนี่แหละเราจะตัดลงไปให้ได้ ที่สุดและระยะตัดลงก็ไม่รู้ว่าจะยากจะง่ายแค่ไหนแต่เราก็จะพยายาม อย่างน้อยเป็นทางลงเราก็ลงดิ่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 งไปอย่างเดียว สุดท้ายเราก็ไม่เจอลานหินโหม่งครับ ทั้งที่ดั้งด้นกันมาจนถึงจุดสูงสุดของเทือกเขาเขียว ไม่รู้ว่าเพราะเราเดินหากันได้ไม่ทั่ว หรือเพราะผมตีความหมายของข้อมูลที่ได้มานั้นผิดพลาด เราจึงไม่มีโอกาสได้เห็นลานหินโหม่งดังที่ตั้งใจ ตอนนี้เวลาก็บ่ายกว่าเข้าไปแล้ว เราจึงต้องเร่งฝีเท้าแข่งกับเวลาเพื่อตัดลงเขาออกจากป่าไปให้ได้ก่อนมืด แต่การตัดลงเขาในป่าที่ไม่มีสัตว์ใหญ่เบิกทางไว้ สุดแสนจะยากลำบากและกินแรงเราไปอย่างไม่ปราณี แต่อย่างว่าแหละครับ การผจญภัย มักเกิดขึ้นเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างผิดพลาด เรามองจากมุมนี้ไปก็จะเห็นอ่างเก็บน้ำหรือชุมชนที่เรามุ่งหน้าไปครับ เถาวัลย์เป็นอุปสรรคของเราอีกแล้ว เยอะมากเลยแต่ยังไงอย่างนี้วันนี้เราตั้งใจกันแล้วว่าคือยังไงจะต้องนอนค้างในป่าเนี่ยอีกคืนนึงเพราะว่าคงจะเดินไปไม่ถึงเพราะตอนนี้ก็จะ4 โมงแล้ว4 โมงกว่าแล้วด้วย เราก็ต้องนอนในป่ากันอีกคืนนึงเหนื่อยมากเหนื่อยจนไม่รู้จะก้าวขาไหวหรือเปล่า <laughs> ที่เดินมาเนี่ยก็ฝืนยกฝืนอะไรกันมาตรงนี้เป็นระดับความสูงที่300ประมาณ340เราจะต้องลงไปพื้นราบให้ได้ในวันพรุ่งนี้แล้วก็เดินออกก็มืดซะก่อนเราก็ต้องจำใจนอนกันอีกคืนนึงโดยมี มาม่ากิน คนละห่อเท่านั้นเองข้าวเช้าก็ไม่มีแล้วก็มีไข่เค็มอีกลูกด้วย ส่วนน้ำไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าเรานอนกันติด ทานน้ำมีทานน้ำตลอด ตอนนี้ก็เป็นเวลา 7:30 เราก็เก็บของกันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอาชุดเดิมๆมาใส่ เสบียงอะไรเราก็หมดแล้ว วันนี้เราจะต้องออกให้ได้ เมื่อคืนฝนตกมาเยอะมากเลย ฝนตก หนักมากประมาณช่วงเที่ยงคืน ตกประมาณชั่วโมงนึงเนี่ยหนักๆ น้ำจากที่ไหลอ้อยอิงอ้อยอิงที่เราลงมาเมื่อวานก็โอ้โหเป็นธารน้ำตกแรงๆเลย สังเกตจากเสียงได้ ไป
ไปอยู่ทางกันแบบ
ในที่สุดเราก็ออกจากป่ามาจนได้ โดยใช้เวลาเดินในวันที่แถมมานี้เพียง1 ชั่วโมง ออกมาเจอกับกุฏิพระของวัดป่าอัมพวัน จากนั้นก็เดินไปตามถนนปูนภายในวัด เรามีความสุขกับการเดินบนถนนปูนในครั้งนี้เป็นอย่างมาก เพราะไม่ต้องคอยยกเท้าข้ามเถาวัลย์ หรือมุดลอดหลบหนามหวายหนามละกำเหมือนอย่าง2 วันที่ผ่านมา ที่วัดป่าอัมพวันสวยงามและสงบเงียบมาก ทำให้เราได้ผ่อนคลายจากความอ่อนล้าของร่างกายและจิตใจ เดินต่อไปจนเจออ่างเก็บน้ำที่เรามองเห็นจากบนเขาเมื่อวาน และมุ่งหน้าออกจากวัดไปหาเหมารถของคนแถวนั้น เพื่อไปส่งที่ฝั่งน้ำตกอ่างช้างน้ำที่เราจอดรถไว้ จบทริปลงอย่างสะบักสะบอมไปทั้งตัว พร้อมกับหนามละกำที่ปักคาแก้มก้นคาไว้เกือบ3 เดือน จนผมต้องไปผ่าออกที่โรงพยาบาล ฝากแผลเป็นและรอยเย็บ3 เข็มเป็นที่ระลึกไว้ให้กันลืม กับทริปนี้ ตามหายอดหินโหม่ง และไอตัวเนี้ยมันเป็นตัวอะไรอีกัวน่าหรือตัวเหี้ย
อีกัวน่า
อีกัวน่าแล้วตัวเหี้ยมันเป็นยังไง มันต่าง
ลายสีเหลือง
ลายสีเหลืองแล้วตัวนี้ลายสีอะไร
สีเหลือง
อ้าวอันนี้มันก็ตัวเหี้ยดิ
จ้ะ
<laughs>